คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้หรอก เป็นใครถ้าเผื่อเลือกเกิดได้ก็คงอยากจะเกิดมาเก่งเลย อยากจะประสบความสำเร็จเลย อยากจะรวยเลยถูกต้องไหมแต่ปัญหาคือคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ แต่เป็นไงล่ะชีวิตเราก็ต้องเดินต่อถูกต้องไหมดังนั้นเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองใหม่ว่า ถ้าเราอยากจะไปอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จ หรือว่าจุดที่สูงมากกว่าเดิม สิ่งนั้นที่เราควรจะต้องใช้เนี่ยมันคงไม่ใช่ความท้อแท้หรือมาประชดชีวิตแล้ว แต่สิ่งนั้นเราเรียกว่าความพยายามครับน้อง คนเรามันเลือกเกิดมาเก่งทุกอย่างไม่ได้หรอก บางคนก็ไม่ได้เกิดมาหัวดีอะไรขนาดนั้น แต่ความพยายามนี่แหละจะเป็นของวิเศษที่ถ้าเผื่อเราเติมมากเพียงพอ เราจะสามารถเก่งขึ้นได้ ความพยายามนี่แหละจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากพอ ที่ถ้าเผื่อวันหนึ่งเราบอกว่าเรายังไม่พร้อม เราต้นทุนไม่ดี แต่ถ้าเราใส่ไปมากพอ เราทุ่มเทมากกว่าคนอื่น ความสำเร็จครั้งนี้แหละก็จะวิ่งเข้าหาตัวเรา ดังนั้นพี่บัสไม่เชียร์ให้เราท้อแท้ตัวเองเนอะหรือมาประชดชีวิตต่างๆ แต่พี่บัสเชียร์เลือกที่จะให้เราเนี่ยใช้ความพยายามเพื่อให้สุดท้ายเราประสบความสำเร็จในที่สุด ยังไงพี่บัสเป็นกำลังใจให้ขอให้น้องทุกคน